ทำอีกอันดีกว่า ไปเลยลุย MacBook Mac ใจ สไตล์อะไรล่ะเนี่ย แล้วไม่ต้องสงสัยนะว่ามันเปื้อนอะไรนักหนา ลูกสาวดิฉัน paint ให้ค่ะ ใช้ปากกาเคมีเลยนะเธอสวยไหมล่ะ ศิลปินระดับโลก paint เคสให้แม่ ไม่มีอะไรแล้วนี่ไปหาที่ปาดเค้กมาได้
เปล่า
เอามาจากในครัว เราจะมาทำเกล็ดนางเงือกกันรอบที่สองรอบแรกใครยังไม่ได้ดูลองไปดูนะ
ร ดู
อันก่อนเป็นหางแอเรียลแล้วอันนี้ล่ะจะเป็นหางอะไรดี
เรียว
หาง mercat ดีไหม แต่จะหางอะไรก็ช่างตอนนี้ฉันรู้สึกว่าทำไมมันเหมือนจะพังอยู่แล้ว แต่ไม่เป็นไรนะทุกคนถึงทำพังแม่มี่ก็ไม่ซีเรียส
เพราะว่าทำใช้เอง
ว่าแต่แม่มี่ลงคลิปนี้วันศุกร์น้องๆบอกว่าไม่ค่อยฟีดเลย เห็นกันไหมเนี่ย น้องๆพี่ๆเพื่อนๆ เห็นคลิปวันอะไรกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ
เอาล่ะทุกคนใกล้เสร็จแล้ว
โอ้โห กว่าจะเสร็จเนี่ยนะ คือของจริงใช้เวลานานมาก เพราะ MacBook มันอันใหญ่มาก
นี่ทำไม speed คลิปก็ทำเป็นชั่วโมงได้จ้ะ
ช่วงนี้แม่มี่หัดทำ ใครอยากให้ทำอะไร ตกแต่งของใช้อะไรเม้นมาได้นะ
คอม